ไม่มันมีตะปูบ่ละไม่
มาครับพี่น้องครับมื้อนี้
ไปลงไป
เอาปลากินครับ เอาปลานิลกินปลาครับผมให้พ่อใหญ่โจ้กับบอเจครับผม
บันไดไหมเนาะลุงบันไดไหม
<laughs> คนหวานแหเป็นกับคนหวานแหบ่เป็นครับผมบอเจกหวานแหบ่เป็นครับผม
บอลุงมือไหนลุงมือ
แต่พ่อใหญ่โจ้
มึงลงน้ำไปลงมึงลงไปที่มึงลงดิน
เอาเหยื่อมาดิ จะหน่อย
ให้กูไปก่อนมึงเลย มึงขึ้นมาโคก่อน
บอลุงมือไหนต่อจี
ต่อเสียบใส่อีก
มาครับมาครับแต่ต้อง
นี่เอานี่ออกก่อนนี่ลักหนึ่ง
สีได้บ่ เอาว่างไปก่อน
เอาลักนี่ออกก่อนนี่ มันเบียงแหบ่ได้
เอาหอยไว้เดี๋ยว
ถอดลักนี่เนึ่งไปกัน จะฝ่ามาเอาตั้งไว้ก่อนหอยไว้ก่อนหอยมันเนี่ย มาถอดลักนี่ออก
พร้อมแล้วครับพี่น้องครับออยเงียวนะครับผมหมานบ่หมานปลาในสากินยากพอครับพี่น้อง
คือว่า ไปสะพาน
มันบ่ได้เลี้ยงใส่กระสังนะครับนะ
มึงจะไปทางนานมึงมาทาง
บอกเขาเวียงตรงนี้เนาะ
เอานี่ปลายสะพานเนี่ย
นี่เด้อบ่
จ้างกับบ่มา
ตีน
หายบ่ท่านครับป้าขึ้นหลายครับผมพี่น้อง นำบ่เลิกดอกครับผมเพียงเอิก
ไม่แล้วขลังลุงเที่ยงหลังเลยน่ะ
ดุนครับป้ายังครับผม
มาดู
เฮ้ยตามแตกสัวๆมีแต่ปลาเทโพ ติดใหม่บ่มีใหม่บ่ สิหลากยังไปได้ไกลบ่ ติดใหม่บ่
เอาปลานิลมาปิ้งนะหิวเลยเนี่ย เศร้าเศร้าประเทศนั่นพ่อละ
เนี่ย
ไม่บ่
โอ้ แข็ง
มาลุ้นครับพี่น้องครับโอ้ยตัวหน่อยแท้
สองสามโต้ นี่ทำมีแล้วมาตรฐาน
ถือปลาดุกอีกพวก เอาใหม่เอาก่อนหนวด ขามไปเลย
โอ้ย
เดี๋ยวใหม่กระแทกงวงเอาจีนี่โอ้ยบัก หมูตกน้ำครับพี่น้อง
มันคนสู้คนสู้ตัวกู เอาขึ้นมาเทิงดิ
เปียกขึ้นไหน
บอกมันขึ้นไปเทิงไป
เปียกจนไหน ลงหาปลาจิบ่เปียก
เอา จะกอใหม่ไป
คืออย่า
ตัวใหญ่บ่มีพวกนี้
มันบ่ทันมันแล้วมันบ่ถึงเนาะ
ถ่ายจีล่ะถ่ายจีล่ะ
ทายตัวนี่
เอาเอ็งเอาโต๊ะนั่งอยู่บ่
เอา
งับขึ้นมาดิล่ะ บ่พอโอ้ดำดำหมดเอามานี่ เอ้ยพี่น้องเบิ่งเบิ่ง
มาเอาไปปวดเอามาบ้านอีกรอบนึง
เอามีดตรงไหนมาบอกว่าเอามีดตรงไหนเอาดีตามนี่อ่อน
จะเลือดนะบุลุง
ถือที่ตัวนี้หน่อยพี่น้องเอ้ยอย่า <laughs> มีตัวใหญ่เลยตัวใหญ่บ่ถือแต่ลูกมัน เดี๋ยวรออีกซ้ำอีกทีนึงครับ